ตำรวจตำรวจหมอบลงหมอบลง หมอบลงหมอบลงตำรวจ มือมามือ
มือยื่นมือออกมา สองข้าง
เดินลงมาเดินมาเดิน โชว์โชว์โชว์
นั่งลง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 
ก่อนเคลียร์ก่อนมีใครอยู่ข้างบนบ้าง
ไปเลยปืนเข้าไปเคลียร์เดี๋ยวพี่เฝ้าไว้
สบายสบาย
โอเคพี่ผม
เคลียร์เคลียร์
ยัง
ไปปืนรถปืนรถปืนรถปืน รถปืน มามาก่อนมาก่อนมาก่อนปืนมาก่อน ปืนมาก่อนมาก่อนตามมาผมเพิ่มบนไว้ผมเพิ่มบนไว้ดูในห้องไปไปไป กองกองนี้ดูบนกองนี้ดูบนไอ้ปืนมาเข้ามาในห้อง
เนื่องจากเมื่อกี้เจ้าที่ตำรวจได้ไปตรวจค้นบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ครับสามสี่สองและหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ครับสามห้า เรายินยอมให้เข้าตรวจค้นบ้านหลังนี้อีกครั้งนะหนึ่งศูนย์สี่ครับสามสองหนึ่งนะยินยอมนะ โอเคยินยอมนะ อ่าโอเค เบื้องต้นเจ้าที่แสดงความบริสุทธิ์ใจให้ดูก่อนนะครับ ว่าอ่าเราพวกเราไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรมานะครับ
ครับพี่ ครับผมครับ
เดี๋ยวจะนำตรวจค้น
ครับผมผมผมก็เมื่อกี้ก็จะแค่แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเอ่อมีอะไรอยู่ในตัวบ้างนะครับไม่ได้ไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะจะอะไรบางอย่างครับผมนะครับครับ
โอเค ดีแล้วครับ ดีมากครับดีมากดีมากนะ
ครับ
ก็เดี๋ยว
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าว่าอ๋อมีมีหนึ่งในลำเพลิงนะครับมีนู่นนี่นะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวหยิบขึ้นนะ
ครับผม
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แล้วนะครับ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ขึ้นลำไว้
มีใบปสี่นะครับอันนั้น
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับคือคือมีป สี่ทุกอันนะ
ถ้าไม่ถ้าเจอคุณขอใส่
ครับผมได้ครับจะมีป สี่ทุกอันอยู่นะครับ ครับครับใส่ไปกันได้ครับ
อ่าขออนุญาตใส่นะเนื่องจากเรามีทักษะการใช้อาวุธนะ
ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาครับ อะไรนะครับพี่
เนื่องจากเราทักษะการใช้อาวุธเรา
มันใช้อาวุธอ่ะ
ครับครับพี่
ค่อนข้างดีมาก
ผมผม
เออแล้ว
ขอบพระคุณ
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านมันเจอของเจออะไรอีก
อ่าไม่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 มีปัญหาเรื่อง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 อ่า
พี่ขอนะขอ
ไม่ปัญหาครับพี่ครับได้
ถือถือว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ